แอร์โฟ2เซนนะครับผม คันเร่งปกติจะน่วงอยู่แล้วนะครับแอร์โฟ2เซนแต่ว่ามาหาผมจูนให้ครับ คันเร่งมหาเทพนะครับ กันนะมึงคันเร่งกันนะ ปาดเอามือแตะกันนะ ปาด
ต่างเขาเห็นยัน
โอ้ต่าง มากๆเลยแหละความต่าง
สวัสดีครับเมื่อนี้ จะพามารีวิวรถวีโก้นะครับผมเป็นวีโก้ตัวแอร์โฟ2เซนนะครับลูกค้ามา รีแมปนะครับผมรีแมปสเต็ปใส่งานจากทางร้านเจนยู Racing Shop ครับอูซางยูสาสขันครับครับพอดีลูกค้าให้ติดตั้งท่อ
ออกท้าย
ออกท้ายปลายได้นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งของเครื่องครับ
อันนี้เป็นเดิมๆ
เดิมๆนะครับผม คันนี้เดิมๆนะครับผม พอดีลูกค้าว่า ไป เอารถมาใหม่คันเร่งน่วงมาสั่นครับคันเร่งโคตรน่วงเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตอน ก่อนจูนนะครับมันจะน่วงขนาดไหนครับไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวผมพาเบิ่งคันเร่ง ก่อนจะรีนะครับผมก่อนจะรีแมปนะครับ มันมีคันเร่งนะครับ คันเร่งหายโอเคครับเดี๋ยวจัดการให้แบบแจ่มๆครับ มาครับ ตอนนี้ก็ได้จูนเสร็จแล้วนะครับผมมาเบิ่ง อันนี้เดิมๆนะครับแอร์โฟ2เซนนะครับผม คันเร่งปกติจะน่วงอยู่แล้วนะครับแอร์โฟ2เซนแต่ว่ามาหาผมจูนให้ครับ คันเร่งมหาเทพนะครับผมคันนี้ได้เฮ็ดท้ายล่างครับรีแมปครับ ท่อออกท้ายไปได้นะครับผม
คอหนึ่งใบ
เดี๋ยวเบิ่งรอบนอกก่อน
ฝาเดิมๆ
เบิ่งซุ้มรถนะครับรถเดิมๆ
เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่ก็เป็นจังสละบุญพอสัตตามันลั่นนะเด้อเป็นปิ่นบ่ละแม่ละเป็นปิ่นบ่ที่ตัวถึงตามเรื่องเรื่องเป็นต่อบ่รอพังบานมอนเรื่องเป็นพอรอพังบานมอนไอ้สัตว์ในเรื่องเป็นพี่น้องพี่น้องก็บางเรียงมอนดีมักจังสันละผู้อาทางกบสมเด้อแม่ผู้ดีบ่ดีแม่นบ่ดีมาลำวันนี้บ่ดีสัตตาฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อบ่
มาครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งคันเร่งว่ามันจะน่วงหรือจะไวขนาดไหนครับผม ระดับผมแล้วจูนให้สเต็ปเทพเทพคันเร่งเทพเทพมาให้ช่างเกอร์เบิ้ลให้เดี๋ยว ผมพาเบิ่งอันนี้ติดตั้งท่อสวยๆนะครับผมออกท้ายไปได้ให้นะจัดการให้นะครับผม โอ้บ่เห็นวะไปเบิ่งคันเร่งกันนะ เบิ่งคันเร่งกันนะ ปาดเอามือแตะกันนั่น คันเร่งมหาเทพนะครับผม แตะเป็นมาแตะเป็นมานะครับผม ประมาณนี้ครับผม สเต็ปใส่งานจัดให้ตึงๆ โอ้ เดี๋ยว ให้ช่างเกครับให้เบิ้ง คันนี้เดิมทั้งคันนะครับมีท่อกับรีแมปกับเพจถ่ายล่างนะครับผม เอาอีกจักรอบกันนะคันเร่ง ปาด เอารถไหลกันนะเข้าเกียร์รถไหลกันนะ เบิ้ลได้ปะ ว้าวเบิ้ลร้อยได้นะครับผม รถไหลนะครับเบิ้ลร้อยได้นะครับ สามารถเบิ้ลร้อยได้นะครับผม เกียร์ว่างปล่อยคาด
สุดยอดแล้ว
ไปลองขับเบิ้ง จัก2-3 เกียร์กันนะครับ
ขาดลื่น
ขาดเลื่อน พอ
โอ้ยรถขาดลื่น เดี๋ยวเจ๊ก็ออกมาลองนะครับ
ขาดเลื่อนขาดเลื่อนเอาอยู่แล้ว
ลื่นจิตจัด โอ้อยู่แต่ว่าขี่ดีแน่นอนเดี๋ยวลองขี่ธรรมดาบ้าง
ขาดเลื่อนไปแล้ว เก้อโค้ง หมอนี่
ขาดลื่นขาดลื่นแต่ว่าขี่ดีเป็นอะไรสร้างเก่าแน่นอน
ดีครับ แตะเป็นมาแม่นบ่สร้าง
รับประกัน
แตะเป็นมา
ทุกช่วงท่า
ครับประมาณนี้ครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเขามาได้นะครับผม ช่องทางการติดตามนะครับผมช่อง YouTube นะครับผม เป็นซื้อช่องเจนยู Racing Shop นะครับผม เพจกะ ซื้อเพจกะเจนยู Racing Shop ครับผม อีกเพจหนึ่งกะอูซางยูสาสขันนะครับผมโปรไฟล์ส่วนตัวกันนะว่าพ้นบัตรนาโคตนะครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0624074956ครับผม
จบเลยคือเขา เพียงแค่คาดลื่นไปหน่อยหนึ่ง เอาไปแจ้งลูกค้ากัน
เดี๋ยวให้ช่างเกิดพาลูกค้ามาลองมาจะเป็นอารมณ์ไหนนะครับผม ไปกันเลย
ยังจะคาดลื่นไปหน่อยหนึ่ง
ไปทางพี่ป่ะ
ครับผมทางไหนก็ได้ อันนี้ก็พ่นออกมาไปฮอดว่าปั๊มนี่ก็พ่นก็มาเลย
คันเร่งเนี่ยต่างกันแน่นอน
รถเดิมๆเนาะมันบ่มีโบเนาะอันบ่ได้แต่งโบเนาะมันก็เลยเป็นตำหนิก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับธรรมดาเลยครับอันนี้ผมเลย
ขาดลื่น เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็นพาผสม
มันดีกว่าตะเกา ตะเกามันบ่เป็นจังซี่มันโอ้ยสัวสิเหยียบรอบสัวสิขึ้น
กดคันเร่งอยู่ว่าซั่นเนี่ยเด้
แม่น โอ้ไปเปลี่ยนคานนี่แฮงสิคักเด้นี่
โอ้แม่นครับเปลี่ยนคาดมาเนี่ย แห่งสิคัก
เปิดมึงครับ ย่ำรถลอยอย่างเดียวเปิดบ่ได้ครับ เองเนี่ยครับ อยู่ใจร้ายวะ
โอ้ผ่าน
เปลี่ยนเป็นพาผสมเนี่ย
เอาเป็นพาผสมเหรอครับ
ขี่ไป เยอะๆไว้นี่ก็หาจะกดลงคัดก็ได้ครับมันก็ไปเรื่อยกดลงไปป้อนไป แซ่เล่นแซ่กันเล่นน้อยๆ
โอ้เสียดายเนาะคานลื่นเนาะ
แม่น
คานบ่ลื่นนี่บ่มันอันนั้นก็ดีเด้นี่
เอียดเอียดเอียดไปหมดแล้ว กดบ่ได้หลาย อยากไปเรื่อยมันแต่คันประคัดลื่น
แม่น โอ้ผ่าน
สุดยอดเลยเนาะ
<laughs> ขนาดธรรมดาเด้นี่บ่แม่นแต่งโบแต่งหยังเนาะ
ครับ
ต่างเขาเห็น
โอ้ต่าง มากๆเลยแหละความต่าง
คนละทีบเลยมา
คนละทีบเลย
<laughs>
<laughs>
มาแรกๆคันเร่งกดหาครับพ่อ
โอ้ย จักอยู่หม่องใดหม่องมันสิเร่งเหยียบลงไปก็ได้
โอเคครับผม ตาสวดจัดหาย
จบสวย จบสวย